โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องยิงเองแล้วครับ มีป้อมปืนอัตโนมัติให้ครับผมเสียดายครับมันตั้งได้แค่อันเดียวนะมันตั้งได้แบบหลายๆอันนี้คงจะดีครับโกงชิบหาย ตรงนี้ โอเคหันไปทางนู้นเลยพี่ ยิงเห็นปะวะ โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับเป็นเซต skin นะครับเซต skin Sword Jade Dragon นะครับ Toy Era นะครับมีทั้งปืนแล้วก็ มีดเลยนะครับนี่นะครับปืนแล้วก็มีดนะครับส่วน แล้วก็จะมีแถมอีกอันนึงก็จะเป็นระเบิดนะครับเป็นอันนี้นะ เป็นระเบิดเกตนะครับมันจะเป็นป้อมปืนนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะเห็นตอนต้นคลิปไปแล้วนะครับผมน่าใส่ไว้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เราจะลอง test ในด่าน PVE เก่ากันนะครับไปเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราต้องไปรอชมในเกมนะครับยังไงก็รับชมนะครับก็ขอคนละ1ไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยละกันนะครับขอคนละ1ไลค์นะครับกดไลค์ให้ถึงประมาณสัก50ไลค์ละกันนะครับคลิปนี้นะครับโอเคถ้าถึงแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับไปแล้วพร้อมแล้วลุยกันเลยดีกว่าอย่าเสียเวลาครับ ด่านนี้ผมจะนำมาเล่นนะครับก็จะเป็นด่านสุดเก่านะครับอย่างด่าน ประชาวัดดอนใช่ปะ นะครับถ้าจำผิดนะใช่นะครับ ไม่ได้เล่นนานนะสำหรับด่านนี้นะครับก็ไม่ได้ลอง test คนนะครับก็ตอนนี้เซิร์ฟผมทายตอนบ่าย 2คนน่าจะยังไม่ on นะส่วนใหญ่คนน่าจะเล่นกันแบบว่าค่ำๆอะไรเงี้ยนะครับ โอเคนะครับไปเลยครับเดี๋ยวจะลอง test ที่ไอ้ป้อมปืนระเบิดตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับไอ้ระเบิดตัวนี้หาจากด่านปลาหมูนะครับผม เราคลิกซ้ายนะครับเพื่อเป็นการติดตั้งป้อมปืนนะครับผม ปุ๊บโอ้ย นี่ก็ไม่ต้องยิงเองแล้วล่ะครับแบบนี้นะครับบอกเลยนะครับ โอเคปืนก็ damage แรงนะครับ ส่วนมีดนะครับเดี๋ยวลองชาร์จเต็มดูนะครับมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่านะครับต้องลองดู ปึ๊บ มีดก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับ ทั้งหมด PVP และ PVE เลยนะครับเป็นมีดฟันปกติเนาะนะครับนี้มันอยู่ข้างล่างเราต้องยิงครับ โอเคครับผม นี่ก็ตั้งป้อมปืนไปเลยครับ โอ้โหแล้วก็สบายดื้อสะบือโบ นะครับไม่ต้องยิงอะไรเลยนะครับป้อมปืนจัดการให้หมดนะครับนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับ แล้วผมตั้งไว้ข้างบนได้วะ เนี่ย ตั้งไว้ข้างบนกลัวมันจะแบบมองไม่เห็นข้างล่างอะดิ นะครับ โอเคอันนี้เราก็ต้องยิงนะครับตรงนี้ มุมไหนวะที่มันจะเห็นได้ทั้งแมปเนี่ยลองมุมนี้ดูนะครับน่าจะเห็นแล้วแหละ ตุ้ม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 อุ้ยไม่ต้องลงสนามเองเลยครับ บอกเลยครับว่าแรงมากๆนะครับ โอเค แต่ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะแรงสู้ปืนอาจจะสู้ปืนไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ดีอ่ะมันก็ตั้งแล้วมันก็อยู่ยาวๆครับ ไม่ต้องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตั้งใหม่อะไรเงี้ยมันตั้งมันแบบยืนยาวๆเลยนะครับจนกว่าเราจะตายอะไรงี้มั้งนะครับถึงจะหายไปนะครับ โอเค นี่แล้วก็ยิงบอสไปนะครับเวลานี้ยิงเข้าโคตรแรงครับ เนี่ยจังหวะที่เรา reload เนี่ยเราก็มันก็ยิงให้เราอัตโนมัติครับสบายไปครับ มีระบบ auto farm ไปแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้เกมไปขนาดนี้แล้วครับผมก็เพิ่งกลับมาเล่นกันเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ยนะครับโอเคนี้เราโดนล็อกเราฆ่าตายครับปึ๊บ แล้วก็ ตั้งใหม่นะครับคลิกซ้ายครับเพื่อเป็นการตั้งป้อมปืนนะครับประมาณนี้นะครับ มันก็จะยิงให้เราอัตโนมัติเนาะ โอเค ก็แจ๋วเลยครับแบบนี้ นี่ครับ เข้าเม็ดละเท่าไหร่อ่ะมันเข้าเม็ดละ400นะอุ้ยแรงนะครับแรงแรงแรง ทำเป็นเล่นนะเนี่ย โอ้ย หูจะแตกนะครับ เจอระเบิดตัวนี้เข้าไปใครไหวก็ไหวครับโอ้โหจะระเบิดครับนี่ของแท้ เน้นสั่นสะเทือนนะครับไม่เน้นแรงนะครับ แล้วเปิดหูลำโพงดังๆนี่แตกได้เลยนะครับ ผมเคยแบบว่าตอนเด็กเลยนะหูฟังกากๆอะนะครับ แม่งแตกเลยนะครับโดนในระเบิดนิวเคลียร์ไปนะครับ เป็นหูฟังกับ100-200ไงนะครับ นะครับผม แต่เป็นหูฟัง gaming ในสมัยนี้ก็ไม่พังครับ แต่เราจะแสบหูแทนอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เรารอยิงเสาครับยิงเสาสีแดงนะครับอันนี้ โอเค ทำไมไม่มีระบบยิงเสาให้วะ <laughs> เอ้า สีแดง โอเคหมดแล้วครับ ไปครับ โอ้ยนี่ก็เป็นเพลินกันละครับแบบนี้ โอเค นี่เลยครับโอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องยิงเองแล้วครับมี <laughs> ป้อมปืนอัตโนมัติให้ครับผม เสียดายครับมันตั้งได้แค่เดียวนะมันตั้งได้แบบหลายๆอันนี้คงจะดีครับโกงชิบหาย ได้ปกคลิปแล้วเมื่อกี้ <laughs> โอเคอย่าลืมกดฮิวเลื่อนนะครับ ไปครับผม ถ้ามันปรับเป็นร่างดำอีกทีหนึ่งมันตายแน่นอนผมรับประกันเลยนะครับ ร่างดำเลยดิ ร่างดำหน่อยครับพี่ชาย โอเคครับ แล้วก็ลองใช้มีดนี้ช่วยดิมันทับซ้อนได้เหมือนกันป่าวะ อ๋อไม่ทับด้วยครับ โอ้ยแรงแรงแรงครับแรงมากครับ ไม่ทับใช่ไหมไม่น่าทับหรอกนะครับโอเคร่างนี้เราก็ยิงเลยครับ ปืนทอยตัวนี้ก็แรงนะครับ แรงมากๆนะครับเดี๋ยวผมโดนล็อก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ เรายิงเลยครับเรายิงเลย เฮ้ยตบทันปะเนี่ยโอ้โหไม่ทัน แตกดิครับ คือ damage pure ๆมันแรงอยู่แล้วนะครับไอ้ปืนตัวนี้นะครับ ยิงให้ตายเลยแล้วกันนะครับ โอ้ย ชิวๆแล้วทีนี้ อีกด่านหนึ่งครับที่ผมจะไม่พลาดแน่นอนนะครับก็คือด่านเฟียตำนานนั่นเองนะครับผมโอ้โห บอกเลยนะ อย่างโกงเฮ้ย แหลกแหลกแหลกนะครับโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมต้องมาตรงไหนดีวะมันถึงจะแบบว่ายิงได้ทั้งแบบเนี่ยเดี๋ยวลองตรงนี้นะลองตรงนี้ลองตรงนี้ปึ๊บ ตรงนี้ อ่ะ โอเคหันไปทางนู้นเลยพี่ ยิงเห็นปะวะ โอเคครับ ยืนมองเลยครับวันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรละนี่ โอ้โห เดี๋ยวนี้ชักจะสบายแล้วครับ อ้าวแล้วมันยิงอะไรเนี่ยเฮ้ยมันยิงอะไรพี่ มันยิงอะไรเนี่ย ต้องรวมตรงนี้ปะนี่มาเลยครับมาเลยครับ ล่อมาครับล่อมาครับ เราใช้ปืนทอยช่วยด้วยก็ได้นะครับ ปล่อยมันยิงไปนั้นนะครับ สบายมากครับ ยืนล่อมอนยืนล่อมอนนะครับให้มันวิ่งมาตรงนี้ นี่ โอเค นี่ครับก็ไม่ต้องทำอะไรละครับ ยืนเปื่อยเลยนี่นะ ผมรู้สึกว่าตั้งไว้ข้างล่างมันจะดีกว่าวะ ใช่ปะ มันบั๊กอะข้างบนตั้งแล้วมันบั๊กอะครับ ลองตั้งไว้แถวๆนี้ดิ โอเค ยิงโดนขึ้นปะ ต้องงี้ดิ โอเคครับอันนี้ก็ยิงทะลุได้นะครับ ปืนทอยแรงแรงอยู่แล้วนะปืนตัวนี้ นะครับ เป็นปืนของเล่นนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับปืนตัวนี้นะครับ ปืนมันก็ดีแหละนะครับปืนตัวนี้ แต่ก็ อาจจะไม่ใช่สาย PVE จ๋าแต่มันก็เล่นได้นะก็ถือว่าไม่ได้เบานะครับ แต่มีดนี้เอามาเล่นไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับ ผมคิดว่าคลิกขวามันจะชาร์จแล้วมันระเบิดอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่นะ คลิกขวาแล้วก็ไม่มีอะไรเลยครับเอฟเฟกต์อะไรเลย โอเคครับ มานี้ ตั้งได้ทีละอันนะผมไม่เชื่อว่าถ้าเรากดกัน4คนแล้วตั้งเนี่ยมันจะซ้อนกันหรือเปล่านะครับ โอเค พุ่งมาแล้ววะ มา ลากมาให้ป้อมปืนเรายิงครับ สวยครับ โอเค ตอนนี้มอนตายกันแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูกับบอสมังกรนะครับดูดิว่าจะไหวไหมนะครับกับป้อมปืนเนี่ย เสียดายไม่มีระเบิดเจดีว่าถ้าตัวนี้มีระเบิดเจดีก็น่าจะเอามาใช้ด้วยแหละนะครับ ปึ๊บ อ่ะระเบิดเข้า500นะครับ โอเคเราก็ยิงไปเลยครับก็เรื่อยๆครับไม่ได้แรงหวือหวาอะไรนะครับแต่ ก็ดีกว่ายิงแบบเพียวๆแน่นอนนะครับ โอเค นี่ก็ปืนเราก็ไร้แรงดีดอยู่แล้วนะครับสำหรับปืนตัวนี้นะครับ ระดับปืน 8.5 ต้องไร้แรงดีดอยู่แล้วแหละนะครับ ถ้ามีแรงดีดก็ไม่ต้องพูดถึงฮะ <laughs> ไม่ต้องเอาครับไม่ต้องใช้ครับไปใช้ปืนอื่นดีกว่านะครับถ้ามีแรงดีดนะครับเป็นระดับถึงปืน 8.5 นะแต่เวลาซูมนี่คือปืนบั๊กหายไปไหนไม่รู้แหละ <laughs> เวลาซูมมันยิงแรงขึ้นเหรอวะปกตินะครับโอเค ไม่ได้แรงขึ้นเลยนะครับ โอเคครับนี่เราก็ยิงค้างไปเลยครับผม ตอนนี้ก็ไม่โดนเอฟเฟกต์ระเบิดอะไรนะครับ เฮ้ยเซนพี่ มาอัดเลยครับผม ฟรีอัปเดตอย่างนี้ต้องอัดครับผมต้องอัดครับ 2 1ปึ๊บ โอเค ป้อมปืนเราก็ยังทำงานเรื่อยๆนะครับ ก็แจ๋วดีครับแบบเนี้ย นี่ครับยิงมอนได้ด้วยครับ แต่ว่าถ้ามอนที่มันอยู่ตรงนี้เราต้องยิงเองนะ น่าจะหมดแล้วโอเคครับแล้วก็ใส่ไปเลยครับ พลังโจมตีคูณ20นะครับตอนนี้มาดู damage กันเข้า600นะครับ โอเค สำหรับป้อมปืนนะ โอเคครับผม แจ่มเลยแบบนี้ ถูกตลาดเลยครับ โอเคครับเอาให้ตายเลยนะครับเรียบร้อยครับผม แห้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แตกแล้วเรียบร้อย ชิวๆนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับปืนซอสเจดดากอนทอยอีล่านะครับแล้วก็มีดนะครับแต่ว่ามีดเขาคงไม่ได้รีวิวอะไรเยอะนะครับเพราะว่าโหมด PVE มันไม่ได้เพิ่มอะไรนะครับและที่สำคัญในคลิปเนี้ยก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับป้อมปืนเลยนะครับนี่ป้อมปืนไอ้อันเนี้ยนะครับที่มันช่วยเรายิงนะครับคือมันก็ดีเลยแหละนะครับ ของฟรีด้วยนะครับหาได้ด่านปลาหมูอะไรเงี้ยนะครับก็ถือค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรีวิวนี้นะครับก็ส่วนตัวผมคิดว่าปืนเนี้ยใช้ได้ครับพอสมควรเลยนะครับแต่ว่า PVP อ่ะ PVP น่าจะเหมาะกว่านะครับ นะครับเพราะว่าเห็น stat เนี่ยที่เขาเขียนก็คือ PVP ส่วนใหญ่เลยนะครับ โอเคครับแล้วก็ป้อมปืนนี้ก็แรงอยู่แล้วนะครับอย่างที่หลายๆคนรู้กันในคลิปนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวในคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้เล่นนานครับเกม XSHOT ไปขนาดนี้แล้วครับทุกคนครับ <laughs> โอเคแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ เบื่อกันไหมสำหรับโฆษณากวนใจถึงช็อตเด็ดทีไรแม่งเด้งขึ้นมาทุกทีปัญหานี้จะหมดไปครับถ้าคุณซื้อ YouTube Premium กับเว็บ Ket 168 Shop ไม่ใช่เว็บพนันเด้ออย่าเข้าใจผิดมีขายตั้งแต่รายวันยันรายปีเลยนะครับเริ่มต้นแค่เดือนละ39 บาทเท่านั้นครับส่วนรายปีก็มีเช่นกันนะครับราคา699แต่ถ้าบอกว่ามาจากกังฟูเนี่ยเขาลดให้100 บาทเลยนะครับผมกูว่ารูปมันแปลกๆและนอกจากนี้นะครับทางเว็บก็ยังมีบริการแอปพรีเมียมมากมายไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney Plus Spotify True ID นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการเติมเกมออนไลน์ครับเช่น RoV Free Fire Valorant PUBG Mobile และยังมีเกมมากมายที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับยังไงก็ฝากเว็บสปอนเซอร์ของผมไว้ในอ้อมกอดของทุกคนด้วยนะครับสำหรับเว็บ Ket 168 Shop